สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนก็กลับมาพบกับเรากันอีกแล้วนะคะ ก็สำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็จะมากับการรีวิวเคสคอลเลกชันเย้ ก็จะเป็นเคส เอ่อ iPhone ที่เรามีทั้งหมดนะคะ ซึ่งเพื่อนๆขอมาเยอะมากๆ ว่าอยากให้รีวิวเคสทั้งหมดนะคะ เพราะว่าอาจจะเห็นว่าเราได้พัสดุเคส มีคนส่งเคสมาให้เยอะมากๆเลยใช่ไหมล่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมารู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าเคสของเราทั้งหมดตอนนี้มีทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าทั้งหมดของเรามีกี่ชิ้น ก็เราเก็บไว้นี่เลย เป็นกล่องพัสดุแหละค่ะ ใส่ไว้ในนี้เนาะ เยอะมากๆเลย มีทั้งหมดสองกล่องด้วยกันเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันแต่ละชิ้นกันเลยค่ะ เริ่มจากชิ้นแรกนะคะ ซึ่งเราใส่อยู่นะคะ ตอนนี้จะเป็นตัวนี้เลย เป็นเคสธรรมดาเลยนะคะ สีชมพูเนาะ อย่างนี้ นี่นะคะ โอเค อันที่หนึ่งนะคะ ก็อันที่สอง เดี๋ยวเรียงยังไงดี หยิบมาเลยแล้วกันนะคะ อันที่สองจะเป็นอันนี้เป็นเคสใสนะคะ นี่ เคสใสสีชมพูเนาะที่ร้าน แคคแฮนเดอร์ส่งมานะคะนี่ โอเค ต่อมาอันที่สามนะคะ จะเป็นอันนี้กระต่ายนะคะ เป็นรูปหัวใจตรงนี้ด้วยนะ ตรงกล้องนะคะ น่ารักมากๆเลยชิ้นนี้ อันนี้เราซื้อมาจากร้าน Case by May นะคะ นี่เลย เป็นสีออกขุ่นๆหน่อยนะคะ มีกระต่ายยืนอยู่น่ารักมาก นี่นะ ต่อมาอันที่สี่นะคะ จะเป็นอันนี้เลย จากน้อง Little อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ที่แกะพัสดุไปเนาะนี่ น่ารักมากๆเลย อ๋อ นี่นี่นี่ Little Cat Handmade นะคะ ใช่ โอเค ยังไม่ได้แกะใช้เลยนะ แบบใช้ไม่ทันจริงๆ มันเยอะมากๆ นี่นะคะ น่ารักมาก
ต่อมานะคะ อันที่ห้าเนาะก็จะเป็นอันนี้เลย เป็นเคสดำนะคะดำด้านเนาะแล้วก็มีเขียนเอ่อสีทองทองสวยมากอันนี้ชอบมาก นี่ สวยค่ะ อันนี้อันที่ห้าเนาะต่อมาที่หกนะคะ จะเป็นอันนี้เป็นเคสแบบกระจกนะคะ นี่เห็นกล้องใช่ไหมเป็นร้านแคคแคนเดอร์ส่งมาเหมือนกันนะคะ อันนี้ อันนี้ก็สวยคือมันดูดี modern มากๆ ชอบชอบ ต่อมาที่เจ็ดนะคะ จะเป็นอันนี้เลย เป็นเคสสีเหลืองหน้ายิ้มนะคะ อันนี้ก็น่ารัก นี่นะที่เจ็ดนะคะ ก็จะไม่มีรายละเอียดอะไรมากนะ มันก็ธรรมดานะคะ เป็นแบบพลาสติก ต่อมาที่แปดค่ะ จะเป็นอันนี้เป็นสีชมพูเนาะ เป็นรูปบาบาปาป้านะคะ ไหนน่ารักมาก เป็นสีชมพูแบบโอ้ย มันสีชมพูพาสเทลมากๆเลยนะคะชิ้นนี้ โอเค ต่อมาสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดต่อมาที่เก้านะคะ จะเป็น เอ่อ สีชมพูรูปหมูนะคะ นี่นะ อันนี้ก็น่ารักนะคะ เป็นแบบรูปหมูแต่ว่ามันมีตาเดียวอะ่ะ เออ นี่แล้วก็มีแบบ เออเขาเรียกอะไรจมูกนะคะ แต่ว่าอีกตาหนึ่งมันหายไปไหนก็ไม่รู้นะ
อันที่สิบนะคะจะเป็นสนูปี้อันนี้ร้าน Cat Hander ก็ส่งมานะคะ เขาส่งมาให้เราเยอะมากเลยนะ อันนี้น่ารักมาก ชอบมากเลย เป็นแบบขุ่นๆด้วยนะคะ โอเค อันที่สิบเอ็ดค่ะจะเป็นอันนี้ อันนี้ก็ร้าน Cat Hander ส่งมานะคะ เป็นสีขาวนะ เขียนว่า no boyfriend no problem นะคะ อันนี้แบบโอ้ชอบชอบ โอเค อันที่สิบสองนะคะ จะเป็นอันนี้สีดำนะคะ เขียนว่า Lucky Girl เนาะ สวยมาก ดำด้านๆนะคะนี้ นี่ มีความสวยงาม ต่อมาค่ะอันที่สิบสามนะคะ จะเป็นอันนี้เลย อันนี้เพื่อนเราให้นะ เพราะว่าเพื่อนเราใช้ ห้า ซี ใช่ไหม แต่ว่าอันนี้มันใส่กับ ห้า ซี ไม่ได้ก็เลยให้มานะคะ น่ารักมาก มันเป็นตัวการ์ตูนหนึ่งอะในช่องอะไรสักอย่างหนึ่ง สีแบบเขียวมิ้นท์นะคะ น่ารักมากเลย ต่อมาที่สิบสี่นะคะ จะเป็นอันนี้ อันนี้น้อง Little Cat ก็ส่งมานะคะ เป็นลายโปเกมอนน่ารักมาก นี้ก็ยังไม่ได้แกะใช้เลยนะ ยังอยู่ในแพ็กเกจเลยนะคะ โอเค ตอนนี้ก็หมดกล่องที่หนึ่งไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกล่องที่สองกันนี่ โอเค อันแรกเลยนะคะ อยู่ข้างบนสุดจะเป็นอันนี้นะ อันที่สิบห้านะคะ เป็นเคสใสนะ สีแบบฟ้าๆนะคะ ฟ้าอ่อนๆนะ อยู่ในแพ็กเกจเหมือนกัน ยังไม่ได้แกะใช้เลยนะคะ นี่สิบห้า ต่อมาอันที่สิบหกนะคะ จะเป็นอันนี้ เป็นเคสมูมินนะคะ น่ารักมาก อันนี้ก็เก็บไว้ในแพ็กเกจมูมินเหมือนกันเนาะ สวยงามอร่ามแท้นะคะอันนี้ เห็นไหม ต่อมาสิบเจ็ดค่ะ อันที่สิบเจ็ดจะเป็นอันนี้น้อง Little Cat ก็ส่งมาให้เรานะ เป็นลายช้างนะคะ น่ารักมากยังไม่ได้ใช้เหมือนกันนะอันนี้ สวยมากๆเลย ต่อมาสิบแปดนะคะ อันนี้สิบแปดจะเป็นเคส เอ่อ กระต่ายนะคะ นี่มีหัวใจตรงนี้ อันนี้น่ารักมาก เป็นออกสีชมพูชมพูอ่อนๆด้วยนะ เขียนตรงนี้ว่าจอยนะคะ น่ารัก ชอบตรงนี้มาก คือมันมีหัวใจตรงเนี้ย น่ารักมาก
มาที่สิบเก้าแล้วนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ เป็นเคส Stitch นะคะ อย่างนี้น่ารักมาก นี่น้อง Little Cat ก็ส่งมาให้เรานะคะ เยอะมากๆเลยน้องส่งมาให้ นี่นะ สวยมาก ราคาอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเลยนะคะ คือแพงมากเลยอะโอเค อันที่สิบเก้าต่อมาอันที่ยี่สิบนะคะ จะเป็นอันนี้เลย เป็นเคสสีฟ้านะคะ ธรรมดาเนาะ แบบมันสวยอะตรงนี้มันมีรูให้โชว์แอปเปิลด้วย เออ มันก็น่ารักดีนะสำหรับเรานะคะ เห็นไหม ต่อมาอันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ใช่ ยี่สิบเอ็ดจะเป็นลายนี้เลย เป็นลายกาแล็กซี่นะคะ สวยงามค่ะ อันนี้ก็ลองเอาไปใช้แล้วเนาะ ไม่โฟกัสเลยลูก นี่เห็นไหม มันสวยมากเลย ชอบอันนี้มาก ต่อมาอันที่ยี่สิบสองนะคะ จะเป็นอันนี้ ลายเหมือนจะเป็น My Little Pony หรืออะไรสักอย่างหนึ่งสีสันสดใสมากๆเลยนะ ต่อมาที่ยี่สิบสามนะคะ จะเป็นอันนี้นะ
จะเป็นพวกหมวดหมู่เดียวกับสีสีเมื่อกี้นะคะ แต่อันนี้ยังไม่ได้แกะใช้เลยนะ จะเป็นสีเขียวมิ้นท์นะคะ นี่ คือสวยมาก นี่นะ เห็นไหม ต่อมาอันอันที่เท่าไหร่ไม่รู้นะคะ ยี่สิบห้าใช่ไหม ยี่สิบห้าหรือเปล่า จะเป็นสีเหลืองนะคะ นี่ เหมือนเมื่อกี้เลย สวยมากค่ะ ต่อมาค่ะ เกือบสุดท้ายแล้ว อันที่ยี่สิบหกนะคะ จะเป็นคริสตัลที่น้องส่งมาให้นะคะ สวยมาก อันนี้แบบดูมีมิติสุดๆ อันสุดท้ายค่ะ อันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ก็จะเป็น เอ่อ เคสลายดินสอนะคะ ที่น้องส่งมาให้เหมือนกัน คือได้ฟรีเยอะมากนะ คือจริงๆ สวยมากเลยยังไม่ได้แกะเหมือนกันนะคะนี้ โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเคสคอลเลกชันทั้งหมด ยี่สิบหก ชิ้นนะคะ ของเราทั้งหมดเลยนะ โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆชอบนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ที่สำคัญ subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ อย่า dislike กันนะ บ๊ายบาย